สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มมาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมา วันนี้ก็ได้ สิบ วัน ถามว่ามีอาการอะไรไหม ไปฉีดวันแรกครั้งแรกอะค่ะ พอคุณหมอเขาฉีดปล่อยยาใช่ไหมคะ ยามก็จะวิ่งถึง ปลายเท้าเลย แล้วสักพักหนึ่งก็แบบ เหมือนมันจะชาๆค่ะ แต่ว่ามันไม่ถึงว่า ชาแบบจนแบบเป็นอันตราย รู้สึกว่ามึนๆชาๆฝ่ายที่เนี่ยค่ะเขาเขาฉีดตรงเนี้ยชาๆอย่างนี้ค่ะ แล้วพอหมอก็ให้นั่งดูอาการสามสิบนาทีก็ ก็แบบมันก็มึนๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับว่าอาการรุนแรงก็เลย ก็เลย ออกมาจากตรงจุดที่พักเพราะว่าไม่ได้ไม่อาการรุนแรง ที่เขาบอกว่าถ้ามีชาแบบชาจนเก่งแล้วไม่ใช่เหมือนชาเหมือนชาฤทธิ์ยาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านมีอาการอะไรไหมก็คือเหมือนพอมันมันชาตรงฝ่ายนี้เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมาตรงสะโพกอะโพกเราจะเหมือนร้าวๆปวดๆเหมือนอาการจะมีไข้อะค่ะ ก็เลย ก็เลยกินกลับมากินยาพารา ยาพาราอะไรอะ คล้ายๆโกเฟนนะคะแต่ว่าอันนี้จะอ่อนกว่า กินหนึ่งเม็ดแล้วก็ กินข้าวนอน กลับมาพักผ่อน แล้วก็ตื่นอีกทีมาก็ประมาณสองทุ่มอะค่ะ ก็มาทำทำงาน ทำคลิปทำอะไรประมาณ พอได้นอนจริงๆก็ประมาณตีสอง แต่ว่า อาการเริ่มแรกนะคะ ที่ไปตื่นเต้นมาก เขาบอกว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ทำตัวให้สบาย แต่ว่าเนี่ย เจ้าของคลิปนี่คือตื่นเต้น นอนไม่หลับจนตีสอง ทำยังไงก็ไม่หลับตีตีสองเสร็จแล้วคนนี้ก็ตื่นกี่โมง สะดุ้งตื่นมาอีกทีก็หกโมงแปดโมง คือวันนั้นถามว่าได้นอนไหมได้นอนนิดเดียว ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ คือมันอาการตื่นเต้นที่จะได้ไปฉีดวัคซีนแล้วก็คิดก็กลัวคิดระแวงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แต่กลับไปฉีดมาแล้ว อาการอะไรก็ไม่มี แต่กินยาพาราเงี้ยติดต่อกันหลังจากที่ฉีดมา สามวันอะค่ะ กินเนี้ยสามวัน ก็คือกินไม่ใช่ว่ากินกินตลอดไอ เช้าเช้าเม็ดหนึ่ง เช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งค่ะ วันละสองเม็ดสามวันติดต่อกัน ยาตัวเนี้ยค่ะ คล้ายๆโกเฟนแต่มันจะไม่แรงเหมือนโกเฟนแต่โกเฟนนี่กินไม่ได้ แต่หมอเขาบอกว่าให้กินยาพาราแต่เราก็กินตัวนี้ดีกว่ามันถูกกับตัวนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไปฉีดเข็มสองมาจะมาอัปเดตอีกทีว่ามีอาการอะไรไหม แต่ว่าถามถามว่าเหนื่อยไหมเพลียไหม หลังที่จากเราไปฉีดมาก็คือ วันที่เราไปฉีดอ่ะคือเราหยุดงาน หยุดงานหนึ่งวัน แล้ววันที่สอง ก็คือทำงานปกติ ก็เลิกสองทุ่ม เข้างานสิบโมงเลิกสองทุ่ม แล้วก็นอนกี่โมง ก็นอนตีหนึ่งครึ่งตีสองทุกวัน ตื่นกี่โมงเก้าโมงทุกวัน ก็อาการอะไรก็ปกติค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ